อุ๊ย ขอโทษนะครับ เจ้าหนูนี่มันชอบโตไม่รู้จักเวล่ำเวลาเลย สามีของฉันน่ะของลับเล็กนิดเดียว ฉันเลยกำลังคิดเรื่องใหญ่อยู่ แล้วในการไปเที่ยวคนเดียวครั้งหนึ่งฉันก็ได้พบกับคนที่ไม่คาดฝัน นั่นคือเพื่อนของสามีฉัน คนที่มีของลับใหญ่มหึมา อยู่ห้องข้างๆนี้เอง ในขณะที่เรากำลังชนแก้วกันหน้าเตาย่างบาร์บีคิว กางเกงของเขาจู่ๆก็ขาดดังแควกและวัตถุขนาดใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อก็โผล่ออกมาต่อหน้าต่อตาฉัน จริงๆ แล้วตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ ใครๆ ก็ซุบซิบกันว่าใครจะไปทนของใหญ่ขนาดนั้นไหว พอได้ยินแบบนั้นใจฉันก็ยิ่งเต้นตึกตัก หัวสมองหมุนติ้ว คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นกับฉัน และชีวิตของฉันเปลี่ยนไปอย่างไร ต่อไปนี้ฉันจะเล่าเรื่องราวสุดช็อกที่ฉันได้ประสบมาให้ทุกคนฟัง ฉันชื่อราตรี ปีนี้อายุ 55 ปี สมัยสาวๆ ฉันก็ได้รับคำชมว่าสวย ไปไหนก็มีแต่คนสนใจ แต่หลังจากแต่งงานมานานกว่า 30 ปีฉันกับสามียิ่งวันยิ่งห่างเหิน เราเข้ากันไม่ได้อีกแล้ว วันที่ทะเลาะกันเพราะเรื่องจุกจิกมีมากขึ้นเรื่อยๆ เหนือสิ่งอื่นใด ฉันไม่เคยรู้สึกพอใจในเรื่องบนเตียงกับสามีเลย ของลับของเขาเล็กและอ่อนเกินไป ทำให้ฉันใช้ชีวิตโดยลืมไปว่าตัวเองเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เพื่อระบายความอัดอั้นตันใจ ทุกวันฉันจึงหมกมุ่นอยู่กับการออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งที่ฟิตเนส ฉันเหงื่อไหลไคลย่อยบนลู่วิ่ง ฝึกสควอชเพื่อให้ต้นขาและก้นกระชับขึ้น เมื่อมองร่างกายที่แข็งแรงของตัวเองในกระจก ฉันก็รู้สึกได้รับการปลอบประโลมใจบ้าง ที่นั่นฉันมักจะสัมผัสได้ถึงสายตาของผู้ชาย โดยเฉพาะสายตาที่จ้องมองไม่วางตา เวลาฉันก้มตัวแอ่นก้นไปด้านหลังสายตาเหล่านั้นทั้งทำให้ฉันอึดอัดและรู้สึกชอบใจอยู่นิดๆอย่างประหลาด มีอยู่ครั้งหนึ่งระหว่างทางกลับจากฟิตเนส มีชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาทักฉันว่า พี่ครับ พี่คือสเปคของผมเลย ผมขอเลี้ยงกาแฟพี่สักแก้วได้ไหมครับ พี่ขอเบอร์โทรศัพท์ให้ผมหน่อยได้ไหม วินาทีนั้นฉันหวั่นไหว แต่ก็รีบตั้งสติได้ ขอโทษนะจ๊ะ พี่มีสามีแล้ว พูดจบฉันก็รีบเดินหนีไป แต่พอกลับถึงบ้านอาบน้ำเสร็จ เข้านอน คำพูดเฉยเมยเพียงคำเดียวของสามีก็ทำให้หัวใจฉันแตกสลาย ปิดไฟเร็วๆ สิ หนวกหูไร้สาระ เจอประโยคนั้นเข้าไป ฉันตอบโต้ไม่ได้สักคำ ได้แต่นอนลงเงียบๆในผ้าห่ม สามีที่นอนอยู่ข้างๆช่างดูแปลกหน้าเหมือนคนอื่นคนไกล ฉันก็ทนผ่านไปได้อีกวัน จนกระทั่งวันหยุดสุดสัปดาห์ไม่กี่วันต่อมา สามีเพิ่งกลับจากทำงานก็บอกว่า เย็นนี้ไอ้วัฒน เพื่อนพี่จะมา เราจะดื่มกันหน่อย เธอเตรียมกับแกล้มไว้หน่อยนะ ใจฉันบีบแน่นทันที ชื่อวัดทันไม่ได้แปลกหูเลย ฉันรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทเก่าแก่ของสามี แต่การต้องเจอหน้าเขาครั้งแรกที่บ้านตัวเองทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ อาหารค่ำถูกจัดวาง สามีฉันกับคุณวัดนั่งตรงข้ามกัน โชคดีที่คุณวัดทันเป็นคนสนุกสนานและเป็นกันเองกว่าที่ฉันคิด พอหย่าเสร็จก็รู้สึกโล่งใจแต่ก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน เขาพูดอย่างเรียบเฉย แต่สีหน้ากลับแฝงแววเหงา ส่วนสามีฉันได้แต่คุยโวเรื่องบริษัท ฉันพยายามยิ้ม แต่ในใจยิ่งห่างเหิน แล้วจู่ๆสายตาฉันก็เผลอไปหยุดอยู่ที่ที่หนึ่งโดยไม่คาดคิด นั่นคือความนูนเด่นแปลกประหลาดบนกางเกงของคุณวัฒขณะที่เขานั่งอยู่ วินาทีนั้นฉันเหมือนหยุดหายใจ วัตถุที่มีขนาดเกินมาตรฐาน ไม่อาจเปรียบเทียบกับสามีฉันได้เลยกำลังอยู่ตรงหน้าฉัน ฉันรีบละสายตาไป แต่ในหัวเริ่มสับสน ทำไมเราถึงมีความคิดแบบนี้ ไม่ได้นะ ไม่ได้ฉันตำหนิตัวเอง แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองแปลกไปเมื่อสายตาคอยแต่จะมองไปทางนั้นโดยไม่รู้ตัว พอจบวงเหลา คุณวัฒนลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่า ตั้งแต่หย่ามา ใช้ชีวิตคนเดียว ช่วงนี้อารมณ์มันดิ่งๆ พอได้มานั่งหัวเราะพูดคุยสนุกสนานแบบนี้ รู้สึกดีจริงๆครับคำพูดนั้นไม่รู้ทำไมถึงทำให้ใจฉันสั่นไหว คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ภาพของลับที่เล็กเกินไปของสามี และในทางกลับกัน วัตถุที่มหึมาเกินไปของคุณวัฒนคอยสลับกันโผล่ขึ้นมาทำให้ฉันหยุดเปรียบเทียบในหัวไม่ได้ ไม่ได้นะห้ามทำแบบนั้น ฉันบอกตัวเอง แต่ความรู้สึกกระวนกระวายไม่จางหายไปง่ายๆ หลายวันผ่านไปใจฉันก็ยังไม่สงบ ฉันเลยปรับทุกข์กับเพื่อนสนิท เธอแนะนำว่า ราตรีเอ๋ยลองไปเที่ยวคนเดียวดูสิ ไปที่ที่มีวิวสวยๆ จัดระเบียบความคิดแล้วค่อยกลับมา คำพูดนั้นโดนใจฉันจริงๆ ฉันโกหกสามีว่าจะไปงานศพเพื่อน แล้วเก็บกระเป๋าขึ้นไปเชียงใหม่ ผ่านหน้าต่างรถบัส ทิวเขาและแม่น้ำไหลผ่านไปฉันรู้สึกเหมือนได้รับการปลดปล่อย ที่นี่ไม่มีใครรู้จักเรา พักผ่อนให้สบายใจสักพักแล้วค่อยกลับ ฉันปลอบใจตัวเองแบบนั้น แล้วก็มาถึงโฮมสเตย์แห่งหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังเช็คอินที่เคาน์เตอร์ต้อนรับ เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นข้างๆ ทำให้ฉันตัวแข็งทื่อ หันไปมอง แทบไม่อยากเชื่อ คุณวัฒนยืนอยู่ตรงนั้น ทำไมถึงบังเอิญขนาดนี้ ใจฉันเต้นรัว คุณวัฒนก็มองฉันด้วยสีหน้าตกใจ อ้าว พี่ราตรีก็มาที่นี่เหรอครับ โลกกลมจริงๆ ฉันทำตัวไม่ถูก ฝืนยิ้มตอบ ค่ะ เจอคุณที่นี่แปลกจัง ใจฉันทั้งกังวลและหวั่นไหวอย่างบอกไม่ถูก ช่วงค่ำหลังจากเดินเล่นแถวนั้น ฉันกะว่าจะกลับห้อง คุณวัฒนก็เดินเข้ามาใกล้แล้วพูดว่า กินข้าวเย็นคนเดียวคงเหงาแย่ ทานบาร์บีคิวกับผมไหมครับ ความรู้สึกคาดหวังที่ไม่มีชื่อเรียกผุดขึ้นในใจ แต่ฉันแสดงออกไม่ได้ ค่ะ กินคนเดียวก็เหงาเหมือนกัน กินด้วยกันก็ได้ค่ะ ฉันพยายามทำตัวปกติ พยักหน้า แต่ในใจกลับดีใจจนใจเต้นรัว เนื้อย่างส่งเสียงฉ่าบนเตาถ่าน เสียงไฟปะทุเหมือนกำลังหยอกล้อข้างหู หลังจากดื่มเบียร์ไปไม่กี่แก้ว บรรยากาศก็เริ่มผ่อนคลาย ตอนแรกเราคุยกันแต่เรื่องสัพเพเหระ เรื่องดินฟ้าอากาศ เรื่องที่เที่ยวหัวเราะกันสนุกสนาน แต่พอความเมาเริ่มเข้าที่ สีหน้าของคุณวัฒนก็เริ่มจริงจังขึ้น อันที่จริงตอนหย่า ผมทรมานมาก ของลับของผมมันใหญ่กว่าคนทั่วไปมาก สำหรับอีกฝ่ายมันเลยเป็นความเจ็บปวด เขาเล่าต่ออย่างเรียบเฉย อดีตภรรยาผมพูดทุกวันว่าพี่เป็นสัตว์ประหลาดไม่ใช่คน ใหญ่ขนาดนั้นทำไม เจ็บจะตายอยู่แล้ว วันที่เธอตะโกนใส่แบบนั้นยังก้องอยู่ในหูผม สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นสะสมและความสัมพันธ์ของเราก็จบลง ฟังเขาพูดแล้วฉันตกใจ ปัญหาของเขาตรงข้ามกับสามีฉันอย่างสิ้นเชิง สามีฉันเล็กเกินไปจนฉันไม่เคยรู้สึกพอใจสักครั้ง ส่วนคุณวัดกลับต้องเลิกกับภรรยาเพราะใหญ่เกินไป อกข้างหนึ่งของฉันเจ็บแปลบ ความรู้สึกแปลกประหลาดที่ยากจะอธิบายเอ่อล้นขึ้นมา ฉันได้แต่หมุนแก้วเบียร์หลบสายตาเขา แต่ในใจความอยากรู้อยากเห็นมันกลบความอึดอัดไปหมด ไม่รู้ว่าถ้าได้ร่วมเตียงกับผู้ชายที่มีของลับใหญ่มหึมาแบบนั้น จะรู้สึกยังไง ความคิดที่ไม่ควรมีวนเวียนอยู่ในหัวฉัน คุณวัฒมองสีหน้าฉันแล้วพูดต่อ การอยู่คนเดียวแม้จะสงบ แต่ก็ไม่ค่อยได้ยิ้ม ได้นั่งคุยหัวเราะกับพี่ราตรีหน้าเตาถ่านแบบนี้ นานแล้วที่ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองกำลังมีชีวิตอยู่ สายตาเขาไม่ได้ล้อเล่น แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ คำพูดนั้นเหมือนสัมผัสโดนใจฉัน ทำให้หน้าอกฉันอุ่นวาบ แล้วก็กลับมาสับสนซับซ้อน ไม่ได้นะ คนคนนี้เป็นเพื่อนของสามี แต่ที่ผ่านมาเราเคยใช้ชีวิตแบบผู้หญิงจริงๆ หรือยัง จิตใจฉันสับสนวุ่นวายเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ เวลาผ่านไป บทสนทนายิ่งลึกซึ้งขึ้น ฉันได้ระบายสิ่งที่ปกติจะไม่พูดออกไป จริงๆ แล้วฉันกับสามีก็ห่างเหินกันมานานแล้ว เราอยู่ด้วยกันแค่เพราะหน้าที่ ไม่มีความสุข ไม่มีความเข้าใจกัน บอกตรงๆ คือของลับของสามีฉันเล็กเกินไป ฉันเลยไม่เคยสัมผัสความสุขของการเป็นผู้หญิงเลย พอพูดออกไป ตัวฉันเองก็ตกใจ คุณวัฒนนั่งฟังเงียบๆ แล้วพยักหน้าเบาๆ พูดว่า อย่างนั้นเหรอครับ ผมพอจะเข้าใจความรู้สึกนั้นได้บ้าง ผมเคยคิดว่าใหญ่คือดี กลายเป็นว่าสำหรับคนอื่น มันคือการมีอยู่ที่มากเกินไปจนสร้างความกดดัน ทันใดนั้นไฟในเตาถ่านก็ลุกพรึบ เสียงเนื้อย่างฉาดังชัดขึ้น เราต่างเงียบไปครู่หนึ่ง ได้แต่ชนแก้ว ลมหายใจและสายตาสบกัน ความตึงเครียดแปลกๆ ปกคลุม ฉันพยายามตั้งสติ ไม่ได้ ไม่ได้ ห้ามทำแบบนั้น แต่ทำไมใจถึงเต้นแรงขนาดนี้ ฉันพยายามหาเหตุผลว่าเพราะเมา แต่ความหวั่นไหวนั้นมันจริงเกินไป หลังจากดื่มเบียร์หมดแก้ว หน้าฉันร้อนเผาไม่รู้ว่าเพราะไฟจากเตาถ่านหรือเพราะอารมณ์ข้างใน ฉันก้มหน้าหลบสายตาคุณวัฒนแต่ใจยังสั่นไหวไม่หยุด สุดท้ายฉันกลั้นไว้ไม่ไหว ระบายความในใจออกมาหมดเปลือก จริงๆ แล้วเพราะของลับของสามีเล็กเกินไป ทั้งชีวิตฉันเลยไม่เคยได้รับการเติมเต็ม ช่วงนี้ฉันกำลังคิดเรื่องหย่า พอคิดถึงสามีก็รู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกว่าวันที่ต้องทนอยู่กับความคิดที่ว่านี่คือโชคชะตาของเรา มันช่างไร้ความหมาย พูดมาถึงตรงนี้ น้ำตาฉันก็ไหลพราก ฉันตกใจรีบยกมือเช็ด แต่เสียงสะอื้นก็หลุดออกมา เห็นแบบนั้นคุณวัฒนก็ขยับเข้ามาใกล้อย่างระมัดระวัง เขาวางมือบนไหล่ฉัน ตบเบาๆ ปลอบโยน พี่ราตรีอดทนมาคนเดียวนานเกินไปแล้ว ตอนนี้พี่วางภาระนั้นลงได้แล้วครับ แค่คำพูดทุ้มต่ำอ่อนโยนประโยคเดียวของเขา ก็ทำให้ฉันปล่อยโฮออกมาหนักกว่าเดิม จังหวะนั้นเอง ขณะที่ฉันกำลังก้มหน้าร้องไห้ สายตาของคุณวัฒนก็กวาดผ่านขาของฉัน วินาทีที่เขามองเห็นส่วนเว้า ส่วนโค้งที่กระชับแน่นของเรียวขาที่ผ่านการฝึกฝนจากฟิตเนส ฉันรู้สึกได้ว่าร่างกายเขามีปฏิกิริยา มือที่วางบนไหล่ฉันสั่นระริก แล้วกางเกงของเขาก็พองตัวขึ้น และจู่ๆก็มีเสียงดังแคว่ มันขาดผ่าออก ฉันตกใจจนลืมหายใจ วัตถุขนาดยักษ์ที่เหลือเชื่อฉีกกางเกงขาดและดีดตัวออกมา ภาพตรงหน้าทำให้ใจฉันเต้นตึกตัก หน้าร้อนเผา คุณวัฒนาแดงก่ำ หัวเราะแก้เก้อ พูดว่า อุ๊ย ขอโทษนะครับ เจ้าหนูนี่มันชอบโตไม่รู้จักเวล่ำเวลาเลย บนใบหน้าของคุณวัฒน ความเขินอายปนเปกับความภูมิใจแปลกๆ วินาทีนั้นฉันละสายตาไปไม่ได้อีกแล้ว ต่อหน้าการมีอยู่ที่น่าเกรงขาม ไม่อาจเทียบกับสามีฉันได้ ความกระหายภายในตัวฉันเหมือนระเบิดออกมา หัวสมองหมุนคว้าง แต่สุดท้ายฉันก็ไม่อาจข่มอารมณ์ตัวเองได้อีกต่อไป น้ำตายังไม่ทันแห้ง ร่างกายฉันก็ขยับไปเอง ฉันเผลอขยับเข้าไปใกล้คุณวัดและประทับจูบลงบนริมฝีปากเขา เขาดูตกใจเล็กน้อย แล้วรีบกอดรัดฉันแน่น ภายใต้แสงไฟ เงาของสองเราหลอมรวมกัน จูบนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ฉันกับคุณวัดกอดกันแน่นและเดินเข้าห้องไป หยุดไม่ได้อีกแล้ว พอเข้ามาในห้อง ใจฉันเต้นเหมือนคนบ้า แสงไฟสลัว นอกหน้าต่างมีเพียงเสียงลมพัดหวิว เมื่อกี้ฉันยังโซซัดโซเซทั้งน้ำตาและฤทธิเหลา แต่ตอนนี้ทั้งตัวฉันสั่นเทาด้วยเหตุผลที่ต่างไปอย่างสิ้นเชิง คุณวัฒนมองฉันแล้วพูดว่า พี่ราตรี พี่โอเคนะครับ ถ้าพี่รู้สึกว่าจะเสียใจทีหลัง ก็บอกตอนนี้เลย แต่สายตาเขาจมอยู่ในกองเพลิงเหมือนกับฉันแทนคำตอบ ฉันซุกตัวเข้าในอ้อมกอดเขา ไออุ่นที่ไม่เคยสัมผัสแทรกซึมเข้าสู่หัวใจ ฉันบอกตัวเองเป็น10 ครั้งในหัวว่าไม่ได้ห้ามทำแบบนั้น แต่ตอนนี้ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ความหวั่นไหวและสั่นสะท้านที่ฉันไม่เคยรู้สึกตอนอยู่กับสามี ตอนนี้กำลังขยายตัวตนทั้งหมดของฉัน เมื่อริมฝีปากเขาค้นหาปากฉัน หัวสมองฉันว่างเปล่า ลมหายใจของทั้งคู่สอดประสานกัน รู้สึกเหมือนจะทลายลง ตอนนั้นฉันเพิ่งรู้ตัวว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ร่างกายและจิตวิญญาณของฉันโหยหาขนาดไหน การอยู่ข้างสามี ฉันใช้ชีวิตในนามของภรรยาคนหนึ่งเท่านั้น แต่ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันค้นพบความรู้สึกของการเป็นผู้หญิง คุณวัฒนกอดฉันอย่างระมัดระวังแต่ก็รุนแรง ทุกสัมผัสของเขาเหมือนทำให้ร่างกายฉันละลายที่แท้ใหญ่ๆ ก็ดีแบบนี้นี่เอง ฉันเผลอหลุดปากพูดประโยคนั้นออกมา คุณวัฒนหอบหายใจพร้อมกระซิบ ขอบคุณครับพี่ พี่ราตรี นานมากแล้วที่ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตอยู่แบบนี้ ผมเจอปัญหาเพราะใหญ่เกินไปตลอด แต่ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าการมีอยู่ของตัวเองได้รับการยอมรับ น้ำตาฉันไหลออกมาอีกครั้ง นั่นไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า แต่มันคือน้ำตาแห่งการปลดปล่อย เมื่อความปรารถนา และความเหงาที่ถูกกดทับมานานระเบิดออกมา คืนนั้นก็ผ่านไป ทุกอย่างดูแปลกหน้าและน่ากลัว แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ชนที่สุดในชีวิตฉัน ผ่านกรอบหน้าต่างตอนรุ่งสาง แสงแดดยามเช้าอันอ่อนโยนสาดส่อง ร่างกายที่ชุ่มเหงื่อยังคงสั่นเทา แต่จิตวิญญาณฉันกลับสงบอย่างประหลาด หลังจากปรับลมหายใจ คุณวัฒนจับมือฉันแน่นแล้วพูดว่า วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมรู้สึกสงบขนาดนี้ ตอนนี้ชีวิตผมเหมือนได้รับการปลอบประโลม ฉันพยักหน้าเงียบๆตอบว่า ฉันก็เหมือนกัน วันนี้ฉันเพิ่งรู้สึกจริงๆว่าตัวเองเป็นผู้หญิง เสียงฉันสั่น แต่นั่นไม่ใช่ความอับอาย แต่คือความจริงใจ เสียงเข็มวินาทีของนาฬิกาข้างเตียง ฟังดูชัดเจนเหลือเกิน เหมือนความว่างเปล่าอันยาวนานในชีวิต ฉันได้สิ้นสุดลง และช่วงเวลาใหม่กำลังเริ่มต้น วินาทีนั้นฉันไม่นึกอิจฉาใครหน้าไหนในโลกนี้อีกแล้ว กลับมาจากโฮมสเตย์อารมณ์ของฉันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แม้แต่ตอนมองกระจกก็เห็นความแตกต่าง เมื่อก่อนในกระจกมักจะเป็นใบหน้าที่เหนื่อยล้าและหมดแรง แต่ครั้งนี้ดวงตาฉันกลับเป็นประกายมีชีวิตชีวา แต่พร้อมกันนั้น ความคิดหนักอึ้งและซับซ้อนก็กดทับในหัว ฉันตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่า ฉันไม่อาจทนใช้ชีวิตจอมปลอมใต้ชายคาเดียวกับสามีได้อีกต่อไป คืนนั้นฉันเอ่ยปากกับสามีอย่างระมัดระวังตอนเขานั่งกินข้าวที่โต๊ะ เราหย่ากันเถอะ เสียงฉันสั่นแต่เด็ดขาด สามีฉันวางตะเกียบลง มองค้อนฉัน อะไรนะ เธอเป็นบ้าอะไรจู่ๆ ก็พูด อย่ามาพูดเพ้อจ้อ หน้าเขาถอดสีเหมือนฟ้าจะถล่ม ฉันไม่หลบสายตาจ้องตาเขาตรงๆ ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เราไม่ได้เป็นผัวเมียกันมาตั้งนานแล้วนี่ คำพูด จิตวิญญาณและร่างกาย ทุกอย่างมันเย็นชืดมาตั้งนานแล้ว ฟังฉันพูด สามีฉันถอนหายใจ ส่ายหน้า แต่ฉันยังยืนยันหนักแน่น ตอนนั้นลูกชายฉันเดินเข้ามา นนท์รับรู้สถานการณ์ ถามด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก แม่พูดว่าอะไรนะครับ หย่าเหรอ จริงเหรอครับ สายตามันสั่นไหว ใช่จ้ะ แม่ต้องการหย่า ฉันตอบ หน้าลูกชายซีดเผือด แม่ครับ ขอร้องละแม่ รักษาครอบครัวเราไว้เถอะ พ่อก็แก่แล้ว เรื่องบ้านช่องยังมีปัญหาอีกตั้งเท่าไหร่ การหย่ามันไม่ได้นะครับ มันพยายามยื้อสุดชีวิต แต่ฉันไม่หวั่นไหวเลยสักนิด นนท์ก่อนจะเป็นแม่ของลูก แม่ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง แม่ต้องจบชีวิตที่หลอกตัวเอง ผูกมัดวิญญาณตัวเองไว้ แม่ขอโทษลูก แต่แม่ก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุข ลูกชายฉันส่ายหน้า ตะโกนอย่างหมดหนทาง แม่อดทนมาได้ถึงขนาดนี้แล้ว แค่ทนอีกนิดเดียวเอง ทำไมต้องมาเป็นตอนนี้ด้วย เสียงมันเกือบจะเป็นเสียงตะคอก ฉันมองลูก น้ำตาคลอเบ้า พูดว่าลูกยังไม่เข้าใจหรอก ลูกไม่รู้หรอกว่าคืนวันแห่งการรักใครสักคน แต่ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างผู้หญิงคนหนึ่ง มันยาวนานและเจ็บปวดขนาดไหน แม่ไม่อยากอยู่ในความเจ็บปวดนั้นอีกแล้ว นนท์เงียบไปนาน สุดท้ายมันก็เข้าห้อง ปิดประตูปัง สามีฉันจงใจเมินคำพูดของฉัน เปิดทีวีดู ทั้งบ้านจมอยู่ในความเงียบอันเยือกเย็น แต่ใจฉันชัดเจนแล้ว ฉันรู้ว่าไม่มีทางถอยอีกแล้ว คืนนั้นฉันห่มผ้าแต่ข่มตาหลับไม่ลง ช่วงเวลาเร่าร้อนที่โฮมสเตย์และใบหน้าไร้หัวใจของสามีสลับกันโผล่ขึ้นมา และในอกฉันมีคำตอบเดียวดังก้องชัดเจน ตอนนี้ฉันต้องใช้ชีวิตของฉันแล้ว หลายวันผ่านไป ฉันยังอยู่บ้านเดียวกับสามี แต่จิตใจเตลิดไปไกลแล้ว ตั้งแต่ฉันขอหย่า สามีฉันก็เย็นชาขึ้น เขาพูดเฉพาะที่จำเป็น และไม่แม้แต่จะมองหน้าฉัน ในบรรยากาศแบบนั้น ลูกชายฉันดูสับสนยิ่งขึ้น แล้ววันหนึ่ง นนท์กลับบ้านดึก หน้าซีดเผือด มือบีบโทรศัพท์แน่น พอเข้าห้องมามันก็เรียกฉัน แม่ครับ แม่ดูนี่สิ เสียงมันสั่น บนหน้าจอโทรศัพท์คือภาพถ่ายไม่กี่ใบ ในร้านกาแฟที่ไม่คุ้นตา และในนั้นมีภาพสามีฉันกำลังหัวเราะพูดคุยอย่างมีความสุข จับมือผู้หญิงคนอื่น ถูกถ่ายไว้ชัดเจนมาก ข้างๆเขาคือพนักงานสาวคนหนึ่ง ทั้งสองมองหน้ากันยิ้มแย้ม ใจฉันกระตุก ที่แท้ก็เป็นแบบนี้ ความว่างเปล่า และความเหงาที่ฉันรู้สึกมาตลอดหลายปี ไม่ใช่แค่เพราะตัวฉันเอง นนท์กัดฟันพูด แม่ครับ พ่อเป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ย นี่ไม่ใช่ความผิดของแม่ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมแม่ถึงทนทุกข์ ในดวงตามันมีทั้งความโกรธและความผิดหวัง จังหวะนั้นเองสามีฉันเดินเข้ามาในห้องรับแขก พ่อฉันยื่นหน้าจอโทรศัพท์ให้เขาดู เขาชะงักไปครู่หนึ่งแล้วฝืนยิ้มพูดว่า อ๋อ นั่นพี่แค่ take care พนักงานเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก แต่น้ำเสียงเขาสั่นเครือ ฉันตอบกลับอย่างเด็ดขาด คุณพูดตลอดว่าไม่มีอะไร แต่ก็เพราะไอ้ความไม่มีอะไรพวกนั้นแหละ ที่ทำให้ฉันสูญเสียชีวิตทั้งชีวิตไป เสียงฉันไม่สั่นไหวเลย นนท์ยืนตะโกนใส่พ่อมัน พ่อพอเถอะ ที่แท้แม่ขอหย่าก็เพราะพ่อแม่ครับ แม่ไม่ต้องทนอีกแล้ว ผมจะอยู่ข้างแม่เอง ได้ยินคำนั้นจากลูกชาย น้ำตาฉันก็ทะลักออกมา ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความคับแค้นหรือเสียใจ ตลอดหลายปีไม่มีใครเข้าใจใจฉัน แต่วันนี้ลูกชายมายืนข้างฉันแล้ว ความรู้สึกนั้นมันช่างตื้นตันเหลือเกิน สามีฉันพูดไม่ออกอีกเลย หน้าเขาแข็งค้าง สายตามองต่ำลงพื้น ฉันไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อย สุดท้ายความมั่นใจว่าการตัดสินใจของฉันถูกต้อง ได้ฝังลึกลงในใจ คืนนั้นฉันเปิดหน้าต่างมองท้องฟ้ายามค่ำคืน อากาศหนาวผิดปกติ แต่ใจฉันกลับอบอุ่น หลังจากเวลาอันยาวนาน ความหวังที่ว่าจะสามารถค้นหาชีวิตของตัวเองกลับมาได้จริงๆ ก็ปรากฏชัดเจน การหย่ากับสามีดำเนินไปเร็วกว่าที่คิด เพราะความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายจางหายไปหมดแล้ว จึงเหลือแค่ขั้นตอนตามพิธีการ วินาทีที่เซ็นใบหย่า ฉันกลับรู้สึกเฉยๆ รู้สึกเหมือนเพิ่งเดินออกจากอุโมงค์ที่ยาวนาน สามีฉันจนวาระสุดท้ายก็ยังพยายามรักษาหน้า ฉันทำผิดอะไรถึงขั้นต้องลงเอยแบบนี้เนี่ย เขาทำหน้าตาเหมือนไม่ได้รับความเป็นธรรมจนวินาทีสุดท้าย แต่คำพูดพวกนั้นไม่ทำให้ฉันหวั่นไหวอีกแล้ว ในใจฉัน เส้นทางใหม่ได้เปิดออกแล้ว ไม่กี่วันต่อมา ฉันหวนนึกถึงความทรงจำที่โฮมสเตย์และได้กลับไปเจอคุณวัฒนอีกครั้ง เขาต้อนรับฉันด้วยสีหน้าที่ผ่อนคลายกว่าเดิมมาก ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นจริงๆ สินะครับพี่ราตรี พี่ลำบากมามากแล้ว คำพูดนั้นทำขอบตาฉันร้อนเผาอีกครั้ง เราร่วมกันเปิดร้านทำผมเล็กๆ บนป้ายชื่อร้านฉันเขียนด้วยลายมือตัวเองว่า ฤดูใบไม้ผลิครั้งที่สอง ผู้คนที่เดินผ่านร้านที่เพิ่งเปิดใหม่มักจะหยุดมองขณะที่ฉันทำผมให้ลูกค้า ฉันรู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตที่มีความหมายต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง คุณวัฒนอยู่เคียงข้างฉันเสมอ ไม่ใช่ของขวัญราคาแพงหรือคำพูดสวยหรู แต่คือชีวิตประจำวันที่ได้หัวเราะพูดคุยด้วยกัน ได้กินข้าวด้วยกัน นั่นแหละคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับฉัน เราเติมเต็มส่วนที่ขาดหายให้กันและกัน เรียนรู้ความหมายของความรักที่มาช้าไปด้วยกัน วันหนึ่งคุณวัฒนจับมือฉันแน่นแล้วพูดว่า ราตรี ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตผม เมื่อก่อนการมีอยู่ที่ผมแบกรับไม่ไหว ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่มันสงบลงเมื่ออยู่ต่อหน้าคุณ ฉันพยักหน้าตอบ ฉันก็เหมือนกัน ตอนนี้ฉันเพิ่งสัมผัสได้ว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตอย่างผู้หญิงคนหนึ่ง ถึงจะช้าไปหน่อย แต่เพราะแบบนั้นมันถึงยิ่งมีค่า ระหว่างทางกลับบ้านหลังปิดร้าน แสงอาทิตย์ยามอัสดงย้อมซอยเล็กๆเป็นสีแดง ฉันฉุกคิดขึ้นมาได้ มนุษย์เราหลอกตัวเองเพราะอายุและหน้าตาทางสังคม แต่สุดท้ายสิ่งที่สำคัญคือความกล้าหาญที่จะค้นหาความสุขของตัวเอง ฉันอยากบอกกับท่านผู้ชมจริงๆว่า ต่อให้จะช้าแค่ไหน หรือกำลังอยู่ในความยากลำบากแค่ไหน อายุไม่ใช่ปัญหาในการค้นหาความรักและความสุขที่หัวใจเราต้องการจริงๆ ฉันรู้ตัวช้า แต่เพราะอย่างนั้นความรู้สึกถึงยิ่งรุนแรง หวังว่าพวกคุณก็จะกล้าหาญที่จะค้นหาฤดูใบไม้ผลิครั้งที่สองของตัวเองเช่นกัน ขอบคุณที่รับฟังค่ะ